สวัสดีค่ะ และนี่คือ Kanda Fortune ค่ะสำหรับหัวข้อ pick a card ของเรานะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์ของคนที่กำลังงอนๆกันอยู่เนอะทีนี้เรามาดูกันว่าสถานการณ์นะจุดบทสรุปนะคะ และคำแนะนำจากไพ่จะเป็นในทิศทางไหนนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 ตัวเลือกค่ะ ตัวเลือกแรกนะคะ หยิน ตัวเลือกที่ 2 Between Worlds ตัวเลือกที่ 3 No Place Like Home และตัวเลือกที่ 4 Exchanging Gift นะคะ หยิน Between Worlds No Place Like Home Exchanging Gift 4 ตัวเลือกค่ะ ถ้าคุณเลือกได้แล้วก็เลื่อนไปดูคำตอบของคุณกันได้เลยค่ะ และเหมือนทุกๆ ครั้งเกม Pick a Card เป็นการอ่านแบบ General Reading ไม่สามารถตรงกับคนทุกคนได้ เพราะฉะนั้นดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบแรกหยินนะคะ ภาพรวมของสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาอาการงอนๆกันเนี่ยได้มองว่าคุณค่อนข้างมีความหวังเนอะหรืออาจจะมีการรอคอยเพราะค่อนข้างเชื่อมั่นว่าในที่สุดยังไงเขาก็จะต้องติดต่อกลับมา แล้วถามว่ามีแนวโน้มที่คุณกับเขาจะติดต่อมาพูดคุยหรือปรับความเข้าใจกันไหมไพ่ yes เนี่ยได้มองว่ามีแนวโน้มนะคะ แต่ว่าไพ่ not the right time เข้ามาขยายบอกว่า ยังไม่ใช่ตอนนี้หรอกเพราะอะไร เพราะได้มีความรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยรอแบบไม่แสดงออกเนาะรอแบบเก็บอาการ อาจจะเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยโพสโซเชียลคือเขาก็เดาทางคุณไม่ออก สภาวะของเขาตอนนี้ได้มองว่าเขาค่อนข้างหงุดหงิดเนาะอยู่ในอารมณ์แบบไม่รู้จะเอายังไงดี ยังมีความสับสนในตัวเองนะคะ ยังเดาทางตัวเองไม่ออกแล้วก็เดาทางคุณไม่ออกด้วย ทีเนี้ยช่วงสภาวะของเขาตอนนี้อารมณ์เขายังรู้สึกเบื่อหน่ายเนาะยังเต็มไปด้วย อารมณ์อยู่ ทีนี้ไพ่คำแนะนำหยินค่ะ ตอนนี้ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสมก็รอไปก่อนก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่ 2 ค่ะ Between Worlds ถามว่า มีโอกาสที่คุณและเขาจะเคลียร์ปัญหาเนาะหรือเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ เจรจากับคุณก่อนไหมได้มองว่าค่อนข้างยากเนาะสำหรับคนกองนี้เพราะอะไร เพราะได้มองว่า สถานการณ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้มันค่อนข้างคาดเดายากคุณน่ะเดาใจเขาไม่ออกเลยเนาะทีนี้ระยะเวลาที่ดูแล้วน่าจะมีแนวโน้มในการที่จะพูดคุยหรือแก้ไขปัญหาเนี่ยได้มองว่าอาจจะค่อนข้างใช้ระยะเวลานานเนาะอาจจะถึงเดือนนะคะ ทีเนี้ยถามว่าไงได้มองว่าเป็นเพราะว่าคนสองคนเนี่ยมีความคิดเห็นที่ต่างกัน ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะสุดโต่งมากๆเนาะคือเดินไปทางนึงเลย คุณอาจจะพยายามอยากจะช่วยเหลือเขาหรือว่ามีแนวคิดที่ว่าควรจะเป็นแบบนี้ ทีนี้คุณอาจจะ offer อะไรบางอย่าง หรือว่าคุณมองว่าแบบนี้มันน่าจะดีกว่านะ ทีนี้ข้อเสนอเหล่านั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ถูกรับพิจารณานะคะ ถามว่าบทสรุปของสถานการณ์นี้ยังไงเนาะมันยังเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้ คนที่เลือกไพ่ใบที่ 3 นะคะ No place like home ถามว่าสถานการณ์ของคุณและเขาเนี่ยมันเป็นยังไงโดยทั่วไปได้มองว่าคุณกับเขาก็ยังอยู่กันแบบนี้แหละ เพราะว่าตราบใดที่ยังมีความสบายใจก็อยู่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ถามว่าเขาเนี่ยจะมาเป็นฝ่ายง้อหรือทำตามอย่างที่คุณต้องการไหมได้มองว่า มันค่อนข้างยาก เพราะอะไร ได้มองว่าสถานการณ์ปัญหาของคนกลุ่มนี้นะ อาจจะเกิดจากการที่คุณและเขาเนี่ยอาจจะมีการมอนิเตอร์แล้วว่าโอเค อันนี้คือปัญหานะแล้วฉันไม่ค่อยชอบอันนี้ อาจจะมีการพูดหรือมีการบอกกันไปแล้วหลายครั้ง พูดแล้วบอกแล้วมันไม่เกิดการแก้ไขจนเบื่อที่จะบอกแล้ว ก็เลยกลายเป็นนิ่งเฉยเนาะฝ่ายที่บอกเนี่ยก็โอเค ฉันไม่พูดแล้วพูดเยอะแล้ว ฝ่ายที่ได้ยินเนี่ยก็โอเค นึกว่าไม่มีอะไรอะเนาะทีนี้ถามว่ามันมีแนวโน้มที่จะจัดการปัญหานี้ได้ไหม perfect timing เนาะเมื่อถึงเวลาที่ต่างคนนะคะ ต่างรู้ว่าอะไรคือปัญหาคิดได้รู้ได้แล้วก็ทำได้เนาะคนที่เลือกไพ่ใบที่ 4 นะคะ exchanging gifts ได้มีความรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้ ถ้าปัญหามันเกิดมาจากทางฝั่งคุณนะคะ อาจจะต้องเป็นฝ่ายคุณเนาะที่ แสดงให้เขาเห็นเนาะว่าคุณเนี่ยพยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้นะ แล้วคุณไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นจริงๆ เพราะได้มองว่าปัญหาหลักๆเนี่ยอาจจะต้องเกิดจากฝั่งคุณที่เป็นคนที่แก้ไขตรงนี้ you are ready ได้มองว่าคนกลุ่มนี้อาจจะมีเรื่องของอาการหึงหวงเนาะหรือ บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่องที่บอกไม่หมดพูดไม่หมดแล้วเขารู้ที่หลัง ทีนี้ไพ่ exchanging gift นะคะ และไพ่ tarot King และ Queen Pentacle เนาะสองคนนี้มีความเหมือนกันมาก คุณต้องการยังไงเขาก็ต้องการแบบเดียวกันเนาะคุณรู้สึกยังไงเขาก็รู้สึกแบบเดียวกัน ถ้าคุณอยากจะให้เขา treat คุณแบบไหน คุณก็จะต้อง treat เขาแบบเดียวกันเนาะเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยคือได้มีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันต้องเป็นไปอย่างเท่าเทียม ทีนี้ Ace of Swords จะมีการตัดสินใจและมีความชัดเจนเกิดขึ้นค่ะ